การรักษาก็บ่คือกัน <coughs> ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ยังย่างหวนคือเก่าหั้นแหละ
อืม
นี่เราเนี่ย
อ้วนคือเก่าน่ะ
มันสิดื้อ
เสียงหายใจที่จะดังทั่วเฮือนน่ะ
อืม
มันดังมัน หันใจกึก หันใจแห้งแต่ว่านี่นะ
จะสีลูกจะสี
ปอดอยากติดเชื้อว่าซั่น อยู่เทิงเบิด
เอ้โกวะ
เอกเบิดได้น่ะนี่ เบิ่งนะนี่ ผู้ มันทรงคืออยู่บ่นี่บ่เพิ่นคือแฮงๆกว่าเก่า บ่กี้ มันเป็นจั่งใดลูก
ว่าแบบน้ำบุรีเนี่ย
ก็ไปอาบน้ำหั้นแหละ
ฮะ
ไปอาบน้ำ หลอดลมก็อักเสบ ขึ้นมาเด้อมายามันกินเด้อ
ที่แกไปอาบน้ำก่อน มันไปอาบน้ำอยู่
แถมแสลงมาพร้อม เพราะมันแขะยา เพิ่นได้ส่งคืออยู่บ่กี่ฮึ
มันก็คือกล้าแน่นั่นนะเด็กน้อยเป็นหวัด
มาบ่เบิ่งดู มาบ่เบิ่งดูลูก
มันบ่แม่นเป็นหวัดแหมคันเป็นหวัดน่ะมันบ่หายใจแนวนี้
มันขมาบมันสุด ขมาบเลยปอดนะ เด็กน้อยเป็นเพราะว่าขมาบ
มาเบิ่งดูลูก
เศร้าจุดนั้นตัวนี้
อืมมันก็อ่านเลย
ก็ยังดื้อคือเก่า
มันคนดื้อ
ใบเอ็กซ์นี่เนาะนี่
มาเอ็กคักแน่เด้อ
ไปบ่ได้เรื่องนี้บ่ดื้อ
อีกแข็งคนนั้น
หายจนอยากตาย
ใช่ไหมล่ะฮะ
เด้เด้ เขาเจ้าแถมปึ้มกวดพยาธิมาให้พร้อมนี่ปึ้มเด็กน้อยนี่
อืม
คันไปอีกก็น่าสิบ่ได้เสียเงินหลายปานใดน่ะนี่ ปึ้มกวดพยาธิยูกินี่เด้นี่
อืม อืม
อายุสองปีเพศหญิงเก็บเมียนมันไปแล้วก็ถือไปนำอีก
อืม
มาแล้วจะเอามันบ่
อืม
ปื้มอันนั้นเขาบ่ส่งเลยติ ฮะ
ปึ้มหยัง
ปึ้มอันสีเหลืองอันบ่อีนางอยู่ในสาย
สีเหลืองตัวใด
สีเหลืองใบแจ้งเกิดน่ะ
จักแล้วพ่อบ้านเอาไปเด้ซะนะ
นี่เด้หัวนี่เด้นี่ปอดนี่เด้
จักปอดอยู่ในไสอันน่ะคอมัน
ปอดช่อง
คอ
อันนี้
เออ
ใช่ลูกใช่
หูแล้วก็หูหูดังอยู่นะหั่นน่ะ
ใช่เอายัง อืม
อืม อืม
นี่จังว่าปอดนั่น
ใช่ อืม
ขาวๆนี่บ่
ปลา ปู ลิง
ถ่วงไปสู่สิทั่วแดนพ่อใหญ่ก็มันบ่แม่นก็เด้
เสือ ลิง
จักหน่อยมันสิอ่านผิดอย่าไปสอนมัน
อืม น่า
อืม
อย่าไปพามันอ่านมันบ่แม่น
ผมแม่งก็ว่าไปสิเหรอวะ
หาเว้าไปก็จะมันสิจื้อไปแนวนั้นน่ะ
มันก็บัดมันเว้าเป็นมันก็เว้าเสือ
อืม
มามามาลูกหล่ะ
เสือไผสิไปจักว่าตัวใดตัวเสือ ถูกเสียงหายใจ
อายุสองปี
ใช่
มันจะให้มันจะให้อ่านเสืออีกแล้วค่ะ
อ่านด้วยอ่านด้วย เสือ เสือ
วันที่สิบสองมัน
ลิง ช้าง
เดือนสิบเอ็ด
เออ
ยา
โอ้
ยา อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
อย่าอย่าอย่า
อืมโอ้ย
อีพอดไปใช้ซะ อีพอดไปหลอกฮอดสิใด
ไปเฮียนอีบุ้งคันบ่เห็นคันว่านอนอยู่กับเพิ่นสิขึ้นไปบุ้ง ลูกหมอก็ เอาผ้าห่มผ้าห้องไปแล้วเว้ยมันแห้งหนาว
สิไปชวนแม่บักติแหละ
อืม
โอ้
โทรว่ามา
โอ้โห
คันมันคันข้าวว่าคันข้าวได้นอนกันกินข้าวแล้วกันขึ้น
ไปบุ่มว่า
อืม
มันบ่ลงก็สิไปอีกหั้นแหละนั่น ฟังเสียงดอกวะ
อืม
ไปอยู่จั่งใดเป็น
มันสิได้ไปโรงหมอใหญ่พุ่นล่ะ
อื้อลองเบิ่งยาเขาแต่เก่าไผก็ว่าเขาไปนะฮะ
อืม
เข็มเดียวเท่านั้นลงเขาว่า
อืมอืมช้ำปอดนี่เขาว่าบ่
อืม
อืม
ลองเบิ่ง ยามันยาเขาเจ้าก็บ่ได้คือยาไอ้ท่านหมอใหญ่ผู้ใดซักให้นี่เลาบ่ให้หมอน้อยซักเด็กน้อยเลาอะซักแรงเขาจะเว้าเป็นภาษาเวียดแหละ
อืม อืม
อั่น ลูกอันที่อันอันน้องเขาเจ้าแหล้วไปให้ฟัง
อ่ะเอาเมียมันสิขาดได้เลยมันสิขาด
ซักก้นอีกเด้อค่ะ
โอ้ บ่ให้อัน หมอน้อยซักแล้วว่าบ่
อืมแล้วก็จะไปบอกเป็นภาษาแล้วก็จะก็แปลให้ฟังเพิ่นสิซักเองเพิ่นเพิ่นบ่ให้หมอน้อยซักเด็กน้อยย้านเขาเฮ็ดแรง
อืม อืม แม่นแหละเนาะเราก็คอยเฮ็ดบ่
โอ้ยเราคนเฒ่าเราจนบ่ได้เห็นหุ่งนะเราจนสิตาสิเฒ่าแรง
โอ้ เฒ่าแฮงแล้ว
อืมแล้วก็เว้าภา
หากเราคนเวียด
เว้าภาษาเวียดภาษาจีนชุงชุงชุงชิงชิงฟังบ่รู้เรื่องดอก
อืม อืมอืมอืม
เราหัวใส่แล้วก็หัวนำเลา
อืม มันให้มีผู้แปลให้ฟังอยู่บ่
อืม
จังได๋จะว่าลาวเวียด
เด็กน้อยก็สองสามคนผู้มาพร้อมกันกับเราน่ะ
โอ้
เอาเร็วเร็วเร็ว
เป็นปอดคือกันนั่นก็ได้บ่ไข้
บ่ผู้ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นอิหยังขึ้น
อืม
เขาเจ้าว่าข้อยมีแต่มาเซาแนวนี้แหละ
เขาว่า
อืม
เออ
ไปโรงหมอใดก็บ่ถือเขา
อืมอืมอืมแน่
อย่าแล่นแล้วกว่าโอ้ย
บ่เมื่อยแหละ
ห้ามบ่ได้หรอก
ของอีพ่อเปิดไฟ
บ่เปิดบ่ก็ได้นี่ซั่นแหละ บ่เปิดแห่งของลูกแห่งบ่มีบ่อยู่ โอ้ยโอ้
โอ้ยนั่น
หัวตะไบ
อืม
เสียงหั้นนะ
อืม
ตาเมื่อยเด้ จนเสียงไก่โอกอยู่กลางก็บ่ปาน จนเสียงขี้กระยือคาคอไก่ก็บ่ปาน
ไม่รู้ แล้วหอวันแรกร้านเมื่อยนะ
อึกอยู่นี่นี่แหละบักแมวกะ เขาหักเป่า แม่อีเคนนี่เล่าก็ว่าจนเมื่อยไปปัวจังไดกะอีสีทองอะเราอะ บัดไปเป่าน้ำอีนายนี่แหละดีแจกเลยเราอะ
น้ำไผ
อีนายวันดาเนี่ยละหักตายแล้วก็จังว่าให้ไปถามนายบุตรบ่ได้เฮียนเมียนบ่
โอ้ยแต่ว่ากูบ่ถูกเพราะว่าเพลง
เออเพิ่งเพิ่งเฮียนเมียนลูกเรา
เว้ย
สามคน
เพิ่นเฒ่าจันดาจนตาย
แม่สาววันดาก็ได้ตายเปล่าแฮง
ตายหึงปานใดแหม
โอ้ยเอาฟังเลยเลย
อืม
เว้าไป
ตายได้สองปี ปีหนึ่งสองปีแล้ว ตายน้ำลังบักอัน
ไว้
อืม
โอ้ย
แล้วเชียแล้วแม่สาววันดาน่ะ
ไปแล้วครับเลย
โอ้เอาลงพร้อมกันกับไผวะ
จากบ้านใหญ่
ชนกันนั่นน่ะ
อืม เอาทางพุ่นลงแล้วก็จังเอาเหล้าลงน้ำก้นหั่นน่ะ ไผก็พอกเตไผก็ตายพร้อมลาว
จังว่า
บ้านนาโมงนี่เด้ที่ชบสองชบมันน่ะ
ไอ้อ้อ แม่นไอ้อ้อบ่
แม่นติ เออเออแม่นแล้วถูกต้อง
แล้ว เอายังไม่ได้ออกไปนะ
อืม
อืม
ไอ้อ้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเล่นแล้วกว่ากี่เอ้ยหอบนะ
มันก็เอออักเอออักแม่นนั่นแหละคือ ฮะ
เสียงหายใจน่ะเจ้าซ้ำพี่สั่ง
งั้นก็เลยผูก
อ้าว
แห่งม่วน
พ่อลูกวะเมื่อย
ผูกเตะ
อ๋ออ๋อ มึงรู้หันใจนะ เออนอนซะลูก
อืม
อืม โอ้ ท้องมันว่าว่าอยู่
ฟาบแห้งกว่างวดก่อนอีกค่ะ
อืม
จำกันนั่นแหละ
กลัว
ว่า
ดี
กลัวงวดก่อน
เอามาดูโทรศัพท์มันนะ
เอาโทรศัพท์มาให้น้องเด้บ่มีบ่
มันว่ามันเบิ่งหัวมันแล่นนะ
อืม
นี่ได้นี่
พ่อห้ามพ่อมึงอย่าไปดินน้ำมัน
มีมีได้เนี่ย
เดี๋ยวว่าไง
เปิดเปิด
ป้าโถกูแกะยังไงเนี่ย ขาวกูโผล่อยู่เสือไป
เมื่อยแล้วเมื่อยกันเลย
มันก็เมื่อยเบิ่งดีกว่า
เมื่อยก็เห็นได้แหละ ยาเขาเจ้ากับ ยาเขาเจ้ากับบ่ได้บ่ได้เคยมีจักเทื่อได้นำซุมเฮา บ่ได้เคยกินได้แบบนี้ นี่นะ จักยาแม่นหยัง
โอ้ขึ้นก็ออกว่า
จะเบิ่งดูแม่ จักยาแม่นหยัง
ให้กินหมดสุช่องนี้
อืมตัวนี้ฉีดฉีดเขาดังมันยามมื้อเช้าอัน
อันนี้สิแก้ขี้ตะเล็ดได้ตัวนี้
อืมชงใส่น้ำกิน
อืม
ผสมกันกินได้เบิดนะนี่นะ
เช้า
ที่แรง
เช้ากับแลง
อืม
เที่ยงนี่บ่ได้กิน
บ่
แก้ขี้ตะเล็ดคอมันกึกกึกนะ น่ะบ่วงหูบ่วง อันนี้ก็เช้ากับแลงคือกัน กลางเว้นนี่บ่ได้กิน
แกะแล้วก็เอาตู้เย็นไว้โลดเขาบอก
อืม
ให้ปะไว้ข้างนอก
อันนี้ก็เช้ากับแลงคือกัน
อืม
เรื่องเรื่องที่ชนะบ่นะ
ชนะเบิดพอมันกินมาจั่งสิจับมันกิน กินยาทำแก้คอไปขานะ
อันนี้ฉีดเขาดัง
อืม
นี่ยาฉีดเขาดังกับนี่นะ
แล้วน่ะล้างอันนี้สิเขาซื่อๆมันก็บ่ฮอดลำคอมันขมๆขื่นๆ
อืม กาแม่งนี่นะ
มันกินยาลูก มันชอบหอมนะ
มันเป็นหยังคือเบาแท้อันนี้
แม่บ่เลย
มันก็บ่ได้แล่นมันก็ชอบหอม
เป็นซองคือกันอันนี้ก็
เออผสมใส่น้ำผสมกันกินได้เบิดแล้วว่ะ ผสมใส่น้ำไอ้นี่ซะ แกะมันดูนี่เขาเจ้าคือกันบ่จ๊ะ
ตัวนี้มันหนักแน่
มากินยามาไว้ไว้
สิเป็นแก้ว ที่เนี่ยอันนั้นแท้ คือคัดกันแท้ โอ้ยไข่ตั้งก้น
โอ้
แล้วเขาผัดเคียนติดเนี่ยนี่
เออเป็นน้ำตัวนี้
อืม น้ำใส
ยืดจะออกมาเลย
ๆยาเบียดมีแต่ตัวหนังสือเบียดนี่นะนี่
ผสมจากกันกินได้นี่อันนี้ก็เทใส่นี่เลยนี่พร้อมกันเลยกินทีเดียวอันนี้ก็เอออันนี้ก็ใส่เลยนี่ใส่ใส่กันทีเดียวเลยนี่นี่นี่พามันเราบอกว่าเอาใส่อันอันนี้นี่มันมีสี่อหย่างเด่นนี่
เขาบอกนะ
มาเบิ่ง สี่ M
สี่ออน
ซี เอ็ม ไอ เฮ้ยคือกินหน่อยแท้น่ะอึกเดียวหนึ่ง
อืม
มันยาแห้งบ่หรือจังใดเขาเจ้าคือให้กินหน่อยแท้น่ะ
อืม
สี่ เอ็ม แอล ก็ส่ำนี้เลย แกะใส่นี่เลยนี่อย่างละซองละซอง
เออเก๋เลยเอาตัวนี้หวด
เออเอาตัวนี้หวด
อืม
เขาเจ้าจัดนี่กินแบบง่ายๆมันแขะเลยเขาเจ้ามัน
อืม
บ่มีกลิ่นหยังดอกว่าซั่นมันสิออกหอมๆ
อืม
เด้นะ
อืม
อืมเอาตัวนั้นลงมาเม็ดหนึ่ง
นี่เด้นี่
บ่เคยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะยาแบบนี้เนาะ
อืมยาเบียด แล้วเราจะเมื่อได้ลูกคุณ เราเป็นเบาหวานค่ะนี่อันเมอีบ้านเนี่ยเราจะเมื่อได้อยู่
ประเทศลาว
อยู่ประเทศลาวเขารักษาดีเราอะ
นี่เขาแถมแสลงกินยามาให้พร้อม อันนี้เป็นสีขาว
อืมไม่ใช่หูว่า ซี เอ็ม แอล ซั่น
กระเทลงมาแล้วกระเทน้ำลื่นขึ้นหน่อยนึงพอผงมันอันนั้นเลย
ก็เทน้ำคือ ใครเอาเข้าตู้เย็นนี่บอกเขาบอก
อืม
ก็เป็นก้อนตุงรวงอยู่แล้วบาด
กะขาล้นนี่มันแตกกันยังวะ นี่ขานี้ยังบ่แตกอยู่ แล้วเขาเจ้าจึง ขนาดนั้นมันก็เอเล่อยู่ก็เทลงปากมันเลยบัดนี้ก็ ขานี้ยังบ่ทั่วขาล้นต่อไป
อืม
น่ะมันแนมเห็นล่ะ
มันก็แค่หอบ มันแรงแล้วก็หอบ
สาธุ ให้มันเศร้าแน่
แล้วมันแรง
มันก็เช่าเอิกแห้งหักอันนั้นคือการอยู่จ่อข้อบ่บาบบ่บาบอยู่
อืม
อ่าง
อ่านน้ำเขาแหล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เอากิกิกินยากัน
อืม ไปต้องห้องวันละ
แคะจับใส่กัน
เอาน้ำมาหยอดใส่ดิ
มันเป็นสุดได้กับใบเงาดอกอีหน้าเนี่ยค่ะต่อแต่หันใจ
อืมมันบ่เคยเหงาจักเทื่อมันเป็นจั่งใด